ผู้หญิงที่ต้องอยู่ตามลำพังเนี่ยมันต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง ทั้งความรับผิดชอบต่อลูกที่ต้องแบกรับไว้คนเดียว จะต้องทำยังไงชีวิตมันต้องคิดตลอดเวลา ก็เลยคิดว่าผู้หญิงที่แบบเลี้ยงลูกตามลำพังเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงที่ต้องเข้มแข็งระดับหนึ่ง ก็ชื่อธัญณัฐนะคะ หานสุพัฒน์กุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ รู้กันคร่าวๆอยู่แล้วว่าเป็นคุณแม่ที่แบบเลี้ยงเดี่ยว สมัยแต่ก่อนผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว จากการเป็นแม่บ้านลุกขึ้นมาทำอะไรมากขึ้น คิดว่าถ้าผู้ชายทำได้เราก็ทำได้ ความเก่งของผู้หญิงแบบมีเยอะมาก อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดว่าผู้หญิงทำอันนี้ไม่ได้ แต่พอวันหนึ่งที่เราลุกขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้นะ นัทเป็นผู้หญิงคนเดียวในบริษัทที่ขับรถโฟล์คลิฟต์ได้ เป็นเสมียนปั๊ม ทำงานห้าง บัสโฮสเตส ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ฉันสามารถเรียนรู้ใหม่เพิ่มเติมได้ อายุ ยี่สิบ กว่าๆเราเพิ่งมีลูกคนแรก สามีไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ เจ้าชู้ทำให้เราตัดสินใจ ไม่งอค่ะ ลูกคนเดียวฉันเลี้ยงได้ สามปีให้หลังก็เจอกับแฟนคนที่สอง ทำงานโรงงาน ก็ตัดสินใจแต่งงานกัน ครั้งที่สองก็มีลูกสาว แฟนก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เราก็ทำไงอะลูกสองคน เวลาที่เราทุกข์เราปรับกับใครไม่ได้ แต่เราอะจะมีลูกเป็นแรงบันดาลใจ เราก็เลยอยากจะเป็นต้นแบบให้คนเข้ามาเสพสิ่งดีๆ พลังงานบวกๆ เป็นต้นแบบให้ผู้หญิงหลายๆคนลุกขึ้นมาเข้มแข็งเหมือนเรา ใช้สติในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างต้องใช้เวลาและประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วงานทุกงานน่ะ ถ้าเราตั้งใจทำ ทุกอย่างเราทำได้แน่นอน สิ่งแรกที่มนุษย์ต้องมี อันนี้จากประสบการณ์ตัวนัทเองเนาะ คือความรักค่ะ รักตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองดูแลตัวเองเป็น เราก็จะสามารถดูแลคนอื่นได้เช่นกัน